ครับสามรอบ พอเนาะ พอสอง ร้อยยี่สิบห้าหนู ในร้อยกว่าเกือบร้อยยี่สิบห้า พอสูบสาม ชัดไหมหนึ่งร้อย พอสูบ สูบหนึ่งก็มีกำลังดีครับแต่สูบสามสูบสูบสองสูบสามสูบสี่เนี่ยกำลังน้อยหน่อยครับ อยู่ที่ประมาณนี้ครับใกล้เคียงก็อยู่ที่หนึ่งร้อย
โอเค
นะครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง
ครับผมสวัสดีครับ
Facebook แล้วก็ทาง YouTube ครับก็ต้อนรับสมาชิก Toyota Fortuner นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับ
ครับผม ครับผมชื่อป้อมครับ
อันนี้เดินทางมาจาก
มาจากสุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีนะครับ รถยนต์คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด นะครับเครื่องเบนซินนะครับ
ครับผม
อ่าเป็นรถมือหนึ่งมือสองครับ
มือสองครับ
มือสอง
ครับผม
รถคันนี้มีปัญหาอะไรครับ
อ่ามีปัญหา ตอนเปลี่ยนเกียร์ครับจะมีสะดุดนิดนึงครับตอนเข้าเกียร์ถอยอะครับ
อืม
ครับผม
ก็คือมาเช็คเกี่ยวกับสภาพเครื่องยนต์แล้วก็ระบบเกียร์ด้วยเพราะว่ารถคันนี้เพิ่ง
ใช่ครับ
ออกมือสองมาเราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ได้ทำอะไรไปบ้างใช่ไหมครับได้ดูแลไหมนะครับเบื้องต้นนะครับตรวจสอบน้ำมันเกียร์
ใช่ครับ ครับผม
สีเป็นไงครับ
อ่าสีเข้มครับเป็นสีออกสีดำเลยครับ
สีดำเป็นโคลนนะฮะเพราะว่าข้างในเป็นโคลนเลย
ใช่ครับ ครับผม
นะครับดูออกมาแปลว่าไม่เคยตั้งแต่เจ้าของรถคันก่อนนะเขาหน้าไม่เคยที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เลย เพราะว่าสีค่อนข้างที่จะเข้มมาก
ครับ
นะครับนี่คือการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็ตรวจสอบเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์นะครับก็คือการ อา อาการของตัวรถนะครับก็พบว่าอาจจะมีการสั่นอะไร
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องดูอีกทอดหนึ่งนะครับที่บอกว่า ตรวจเช็คแล้วต้องมีการวัดกำลังอัดใช่ไหมฮะ
ครับผม
ปรับตั้งวาล์วนะครับตอนนี้ก็วัดไปแล้ว แล้วก็ปรับตั้งวาล์วเรียบร้อย นะครับวัดกำลังอัดหลังซ่อมนะครับ Toyota Fortuner โอเคครับสูบหนึ่ง
พอครับ เดี๋ยวนะครับ ไม่รอบนึง เอาครับ ครับ โอเคครับ
ครับ ร้อยยี่สิบห้า
ไปสิบห้าแต่เมื่อเช้า
อ่าสูบสองครับ
ครับ ฮัลโหล พอลูก
โอเคร้อยยี่สิบห้าเหมือนกัน
เท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบห้า
สูบสามครับ
สามครับอ่ะ พอครับพอ เกือบร้อยยี่สิบห้า อะไรยัง
ครับ
สูบสี่ครับสูบสุดท้าย อ่ะครับ
โอเคครับ เอาเป็นไงครับกำลังอัดแต่ละสูบเปรียบเทียบกับก่อนที่จะปรับตั้ง
อืม ก่อนแรกก็อยู่ประมาณร้อยเองเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาก็ถือว่าในระดับหนึ่งนะครับใช้ได้เลย เดี๋ยวกำลังแรงอัดมันน่าจะเพิ่มขึ้นแรงม้าน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ
ทำการ flushing น้ำมันเกียร์ด้วยนะครับเพราะว่าน้ำมันเกียร์ดำ นะครับ แล้วก็ ล้างกรองเกียร์นะครับเปิดอ่างน้ำมันเกียร์เพราะว่ามีเศษพวกโลหะ เศษเหล็กอยู่ในนั้นเพียบเลยอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดไปแล้ว
อืมครับผม
หลังจากนั้นก็มีการเติมสารเสริมประสิทธิภาพควบคู่ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการดูแลนะครับเครื่องกระบอกสูบนะครับบ่าวาล์ว อี พี วัน น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินนะครับแล้วก็ ตรวจเช็คระบบคอยไฟแล้วก็หัวเทียนนะครับในเกี่ยวกับเครื่องยนต์ มาทดทดลองขับเนี่ยสักพักนี่เป็นไงอาการแตกต่างไหมครับ
อืม ก็อัตราเร่งดีขึ้นครับ
การเปลี่ยนเกียร์เป็นไงครับ
ก็ smooth ดีครับนิ่มดี ครับผม
ก็ ขับ คล่องขึ้น
ใช่ครับคล่องลื่นขึ้นครับ
เริ่มขึ้นเนาะโอเค อ่านี้ติดตามใหญ่ยนต์มาจากช่องทางไหนครับ
ช่องทาง YouTube ครับ
ก็คือดู YouTube มา
ใช่ครับชม
โอเคนะครับรถคันนี้ก็เดินทางมาจากสุพรรณบุรีนะครับเสร็จช่วงห้าโมง นะครับช่วงเลิกงานพอดีเลย <laughs> อันนี้เดินทางกลับไหมครับ
โอเคครับ กลับเลยครับเดี๋ยวเดินทางกลับเลยโอเคครับ
เดินทางกลับเลยเนาะโอเคครับเดี๋ยวก็ยูเทิร์นข้างหน้า
ครับผม
มายูเทิร์นตอนนี้ก็ สบายใจขึ้นไหมครับหลังจากขับ
ครับผมก็ดีครับ ก็รู้สึกรถลื่นขึ้นนะครับอัตราเร่งก็ดีขึ้นครับ
ได้ตอนนี้ก็ คือใช้งานได้ยาวๆนะครับเกี่ยวกับระบบเกียร์แล้วก็ระบบเครื่องยนต์นะครับเพราะว่า
ครับ
ก็คือกำลังมันมาขึ้นนะครับกำลังอัตราเร่งมาขึ้นนะครับเพราะว่าตอนแรกวัดกำลังอัดมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย
ครับ อืมครับผม
นะครับหลังจากที่ ปรับตั้งวาล์ว เรียบร้อยนะครับโดยไม่โดยไม่เปิดฝาสูบเนี่ยนะครับก็กำลังอัด ทุกสูบเนี่ยขึ้นเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลย นะครับก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะครับตามตามเกณฑ์ที่ของรถ
ครับผม
สองจุดเจ็ด ที่จะเป็นไปได้
ครับผม
นะครับ น้ำมันเกียร์ก็สะอาดแล้วเพราะว่าดันของเก่าออกทิ้งหมด นะครับความพึงพอใจหลังซ่อมนี่เต็มสิบให้คะแนนเท่าไหร่
ให้สิบเลยครับ
โอ้ให้สิบเลยนะ
ครับผม
นะครับก็ขอบคุณนะครับสมาชิกที่ เดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะเพราะว่า
ครับผม
เดินทางมาไกลด้วยนะครับจากสุพรรณบุรีระยะทางประมาณร้อยร้อยกิโลได้ไหม
ครับผมร้อยกว่ากิโลร้อยยี่สิบ
ประมาณร้อยกิโลเนาะ นะครับ เอ่อทำไมถึงมั่นใจมาใหญ่ยนต์ครับ
ก็ดูจาก YouTube แล้วครับก็คิดว่า สามารถดูแลรถเราได้อะครับก็เลย อยากมาทดลองดูครับว่าเป็นไงบ้าง
นะครับก็ คือรถยนต์ สองจุดเจ็ด เนี่ยปัญหาหลักๆก็คืออาการสั่นแล้วก็มีการ สะดุดด้วย
ครับ
นะครับก็คืออาการหลักๆแล้วก็รุ่นเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็ต้องดูแลเกี่ยวกับระบบเกียร์ ภายในด้วยนะครับเพราะว่า เกียร์รุ่นนี้ ค่อนข้างที่จะทนนะครับแต่ถ้าดูแลรักษาดีการใช้งานก็ ในระยะยาวเลยนะครับก็แนะนำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ครั้งต่อไปก็ประมาณ
ครับผม
สามหมื่น ไม่เกิน สี่หมื่น โล
โอเคครับ
นะครับ ห้ามเกินนั้นเพราะว่า รถยนต์นะครับยิ่งอายุมากนะครับคันนี้ก็วิ่งไป หนึ่งแสนห้าหมื่นกว่ากิโลแล้ว
ครับ
นะครับค่อนข้างที่จะใช้งานมาเยอะพอสมควรนะครับตามระยะเวลาของเขา นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสมาชิกท่านใดที่เกิดปัญหาเดียวกันหรือว่าพบปัญหาหรือจะบำรุงรักษานะครับออกรถมือสองแล้วไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ ได้ไปทำอะไรมาก่อนไหมนะครับ เจ้าของได้ดูแลไหม นะครับ มีการเปลี่ยนถ่ายที่ถูกต้องไหมอันนี้ก็ดูแลเรียบร้อย นะครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับเกี่ยวกับระบบเกียร์ ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งกลับสุพรรณบุรีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel นะครับแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ